มาเล่นกับน้องก่อน ขอโมงใส่ทีนึงน้องโมโม headbutt สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ที่มันผ่านมาเราเล่นแต่หุ่นแบบว่าใช้สมองเยอะไปหน่อย รอบนี้เรามาเล่นหุ่นปล่อยสมองกันดีกว่า แต่ทุกคนที่เข้ามาแล้วก็รู้ว่าเรากำลังจะทำตัวอะไรนั้นก็ขออย่าเพิ่งมองบนใส่ผม เพราะจริงๆมันเป็นหุ่นที่เรียกได้ว่ามีคำกล่าวขานกันเยอะมากๆ ตั้งแต่ที่มันเข้ามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนด่ามันทุกวันเลย ทั้งที่หุ่นตัวนี้นั้นก็เป็นหุ่นน่ารักน่ารักดูแล้วไม่มีพิษภัยอะไรเลย แต่หารู้ไหมว่ามันคือหุ่นที่ทำเอาสมดุลของเกมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย ก็หุ่นตัวนั้น มันเป็นหุ่นที่มานานแล้วแหละ ใครจะไปรู้เราว่า Momokapool จากภาคปีเดเวอร์ตัวนี้จะมีฤทธิ์เดชพอที่สามารถตบหุ่นเทพๆหลายๆตัวได้ จะใช้คำว่าหุ่นมันเก่งก็ไม่เชิง หุ่นมันเล่นง่ายก็ไม่ใช่ เพราะมัน broken เลยทีเดียว ถึงกับที่ว่าโดน nerf ไปหลายรอบมาก ตั้งแต่ที่มันเข้ามาแรกๆเลย ถ้าคุณอยากรู้ว่าหุ่นหน้าตาน่ารักอย่างนี้ทำไมมันถึงมีแต่คนเกลียดนัก แล้วก็เราก็ไปดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง
油断しないで。
มาครับ อย่างที่คนทราบกันดีว่าตัวเกมมันไม่มีคาปูธรรมดาของภาค Turn A คิดซะว่าตัวนี้ก็คือคาปูในแบบเวอร์ชันของเกมที่จีนแล้วกัน อาวุธมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันมีความสามารถที่มากกว่าที่คุณคิดอีกนะครับ อย่างแรกก็ปืน main หลักของมันก็คือถั่วคาปูทุกตัวก็ต้องมีถั่วเป็นปืนหลักอยู่แล้ว ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นท่าฮุกเข้ามา ฮุกเสร็จเข้ามาฟันต่อได้ ซึ่งถ้าฟันที่คุณเห็นเมื่อกี้คือท่าฟันธรรมดาไปเลย งั้นผมไปฟันข้างแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลา ฟันข้าง แล้วก็ได้ฟัน ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill skill แรก กดธรรมดาก็เป็นยิง beam ที่เป้า ส่วนถ้าเป็นด้านหลังไม่รู้ว่าอันนี้เป็นความสามารถปลดขั้นหรือเปล่า เพราะปกติไม่ค่อยเห็นตัวนี้ใช้เท่าไหร่ ก็คือกดด้านหลังเพื่อเสกลูกออกมาเป็นกับระเบิด แล้วก็มาถึง skill ที่แข็งแกร่งจนถึงทำให้คนหลายๆคนปวดหัวมาแล้ว ใช่รวมถึงตัวกูด้วย skill 2เพียงอันเดียว กดแค่ครั้งเดียวไม่ต้องทำอะไร เพราะเดี๋ยวมันก็ทำหน้าที่ของมันต่อไป นั่นก็คือถ้าควงสวรรค์ขึ้นสู่สวรรค์ ในขณะที่เรากด skill 2ตัวของเราก็จะเป็น super armor แล้วก็จะทำการไถศัตรูที่อยู่ในระยะนั้น ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดไอ้หลอดสีชมพูที่ขึ้นตรงกลาง ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นฮะปล่อยมันไถไป เดี๋ยวมันหมดก็ค่อยลงมาเอง หรือถ้าแบบสมองเยอะหน่อยก็เอาออกมาถอนต่อยต่อก็ได้ แต่มันก็คือท่าที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมหลายๆคนถึงเกลียดเจ้าตัวนี้กันเยอะ งั้นก็มาดู combo ของแต่ละอย่างกัน อย่างแรกก็เป็นยิงถั่วแล้วก็ตามด้วย beam ปกติ แล้วก็ฟันแล้วตามด้วย skill 2ก็จะเป็นโหม่งเข้าไปทีนึงแล้วก็เตะไปข้างหน้านะครับ ทีนี้ก็ท่าไม้ตาย ก็เป็นท่าสไตล์น่ารักของน้องโมโมะจริงๆอ่ะ Momokapool gameplay มันยังไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้แต่มันจะมีได้ก็ต่อเมื่อเหมือนกับตัวที่มีการตายหลายตัวใช่ Momokapool เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่มีการตายเมื่อเลือดหมดหลอดแล้วก็จะเข้าสู่ร่างอีกร่างหนึ่งที่จะสามารถยื้อชีวิตได้อีกช่วงขนาดหนึ่งก่อนที่จะแตกสลายไปในที่สุดแต่ใน training อันนี้มันทำไม่ได้ก็เราไปลองสนามจริงกับบอทกันเลยแล้วกัน ทีมที่เราจะไปเล่นก็นี่เลยรอบนี้ก็ต้องคุมทีมเหมือนเดิมฮะเล่นทีมบิเดเวอร์ทั้ง4ตัวก็เดี๋ยววันนี้มีเรื่องคุยกันเยอะนิดนึงเราอาจจะมีการเปลี่ยนแนวทางในการทำคลิปนี้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปหน้าทดสอบกับบอทเลยแล้วกันเปิดมาก็ตบบอทเอาฤกษ์เอาชัยเช่นเคยฮะคือหลังจากที่เห็นแล้วว่าหุ่นแม่งเข้ามากันเยอะเหลือเกินเนี่ยแล้วผมนานๆทีจะทำคลิปก็ถ้าทำทีละตัวต่ออาทิตย์หนึ่งก็อาจจะไม่ทันการก็เลยคิดว่า เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการทำคลิปเพื่อที่จะได้ไวขึ้นบ้างในเมื่อเราก็เป็นยอดนักตบบอทอยู่แล้ว ในแทบจะทุกคลิปเลย ผมก็มีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะทำเป็นเล่นตบบอทไปล้วนๆเลยดีไหมเพราะไหนๆเราก็มาเพื่อแบบว่าทดสอบอาวุธของหุ่นแต่ละตัวในเกมนี้กันอยู่แล้วส่วนไอ้เรื่องอยาก PVP กับคนเนี่ยก็เอาไว้ตอนที่เล่นกับ ID ตัวเองแล้วกันเพื่อเป็นการไวต่อการทำคลิปแต่ละคลิปนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเล่นน้องโมโมกันก่อน น้องโมโมก็ไม่มีเสียงพากย์เช่นเคย
あなたの力。
ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะฮะ ทำไงก็ได้เข้าไปใกล้แล้วก็เดี๋ยวไป รอก่อนทำอารมณ์ก็ดักด้วยบีม รู้ดีแล้วก็เอาเลยครับใกล้ๆอย่างนี้พี่ชอบ เห็นแล้วครับวิธีการเล่นน่ะง่ายนิดเดียวนี่ปล่อยดักเอ้าปิดอัน ปล่อยดักมันต้องอันนี้ด้านหลัง เอามาไหม แหม ไม่เข้ามาว่ะ เอาเข้ามาแล้วโอเค มีการตายมีการตายมีการตายอย่างนี้ก็โดนเอา แม่งติดกำแพงเลยหลุด ไม่เป็นไร เห็นยังฮะนี่คือหุ่นแจกฟรีจากอีเวนท์ที่ผ่านมา เฉยๆนะ แล้วลองดูพลังในการของมันเอ๊ะไม่ให้ ถอยมา เปิดมือยัง เปิดมือเร็ว เอาไม่กดแล้วล่ะ บอทเนาะบอท เอาเลย เอาหลุดซะเฉยไม่เป็นไร ถ้ามันหลุดตอนที่แบบว่ามันฟันมาพอดีมันอาจจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย แต่นี่ถือว่าหุ่นก็โดน nerf มาหลายที คนก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มรู้วิธีแก้ทางมันกันหมดแล้วฮะ ก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครประสบปัญหานี้อยู่ก็จำไว้ง่ายๆครับเวลาที่มันจะใช้ไอ้ท่า ไอ้ไถเนี่ย ขอแค่ กันรอ2ฮิตแล้วก็รีบ step ออกมาให้ไวนะครับอย่างนี้ แต่อันนี้ขอตบด้วยน้องโมโมะก่อน โมงโลก บีมถ้าศัตรูล้มอยู่ก็เอาบีม ใหญ่นั่นแหละดัก อย่างน้อยมันก็ขนาดใหญ่พอเอาไว้ดักศัตรูได้นะครับอุ้ยตายแล้วเราจะเล่นไปหมดแล้วนี่หว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้มันมีการตายเดี๋ยวเอาอีกสักตัวแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมปล่อยให้มันตีฟรีๆเลย แต่ท่าแม่งน่าเกลียดมากเลย <laughs> ท่าบีมใหญ่ก็ดีท่าไถนี่ไม่ต้องพูดถึง ท่าม้วนตัวแม่ง สมควรแล้วแหละ ถึงจะบอกว่าเป็นหุ่นฟรีก็เถอะแต่ของแม่งแก้ทางยาก ขอตบหน่อยครับเอาไม่ให้ตบวะไปไม่ให้ตบก็ขึ้นไปถึงสวรรค์นู่น อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะปล่อยให้บอทตีผมเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็จะได้เข้าสู่ร่างพิเศษอันนั้น อ่ะตามสบายกาโต้ พูดแล้วก็เศร้านะหุ่นแม่งออกจะน่ารัก แต่ทำท่ามาสักคนรังเกียจเยอะเลยโมโมคงบอกว่ากูผิดอะไร ก็แค่แบบว่าอยากมีหุ่นน่ารักน่ารักเดินเล่นในเกมนี้เท่านั้นเอง โอเคมาเมื่อเลือดเราหมดก็เราก็จะเข้าสู่ร่าง กระปูขนาดเล็ก ซึ่งเราจะเป็น super armor ตลอด มีท่าตีแค่ท่าเดียวก็คือท่าฟัน แต่ในขณะที่เราเป็นร่างนี้อยู่ก็เราก็จะเป็น super armor แล้วก็เลื่อนลดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตายอย่างที่เห็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาไทกวูมาเหมือนเดิม ยิงบีอัดหน้าแม่งหมันไส้เอ้า โหรู้ดีจังเลยอ่ะ โอเค ไม่ต้องซีเรียสฮะ ยังไง อันนี้เรามาเพื่อมาโชว์อยู่แล้วว่ามันมีร่างกันตายนะครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันฮะร่างปกติแม่งก็จังไรอยู่แล้วแล้วพออยู่ในร่างเล็กนี่คนไม่มีท่าเอาไว้แบบว่าบินหนีขึ้นสูงๆนี่
我々の勝利です。無事に帰って。
ลำบากเลยฮะอย่างน้อยมันก็ยังมีเครื่องสุดท้ายเอาไว้แบบว่าสร้างความจังไรก่อนที่จะจากไปนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองหนึ่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปเกมนี้แบบว่าดูมี pattern หน่อยก็เดี๋ยวจะตัดแบบเข้าฉากไปเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในหนึ่งหนึ่งแล้วแต่ไอที่ผมบอกไปตอนแรกตอนยังไม่เริ่มในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราหามาตบคนก่อน ไหนๆเราก็จะได้เปลี่ยนไปตบบอทหรือเปล่าหรือยังไม่รู้ก็ผมรอความคิดเห็นจากทุกๆคนก่อนฮะ ค่อยว่ากันก็ข้อดีคือมันจะได้ทำไวๆทำได้หลายๆตัวทุกคนแล้วเปิดมากูก็เจอหุ่นจังไรเหมือนกันเลยอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าตัวหนึ่งเนี่ยเปิดฟาทุมก่อนได้เราก็จะเสียเปรียบแต่ถ้าเกิดเราไถได้มันก็จะเสียเปรียบอันนี้คือแม่ง หุ่นเร็วๆสองตัวมาเจอกัน มา
モビルスーツ発進。本艦はバックアップを。
บีมไม่โดนวะ แหมนั่นแหละกูโดนละ ไป ขึ้นไปไหนครับอินจัด โอเค ดักไว้ก่อน ทำมันหลบดีทำมันหลบดีโอ้การไม่ทัน ไม่เป็นไรอดทนไว้อดทนไว้ มาปล่อยมันหนีไปปล่อยมันได้ใจไป กัน โอเค แล้วเราก็รีบเข้าไปหาเลยครับ มันก็จะใช้วิธีนี้หลบล่อเราไปเรื่อยๆไปกันนะมึงพลาดแล้วตอนนี้เขาห้ามกันเว้ย กันได้ครับแต่ว่าต้องรีบออกต่อครับเพราะไม่งั้นมันจะโดนต่อเป็นทอดยาวอย่างนี้ ไม่เอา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  ไปทันไปทันทันโอเคเรียบร้อยไป เรียบร้อยครับ นี่บอกฮะใครได้ก่อนก็ได้ก่อนอุ้ยรีบอนรีบอนกันดั้ม ไหนโดดตัวสูงขนาดไหนถามพี่หน่อยอุ้ยผมไม่หลบได้ หัว โอ้โอ้โอ้ beam ใหญ่เดี๋ยวมันยังไม่ได้ใช้ท่า beam ต้องอดทนรอไปก่อน อ้าว โยนเกมโยนเกมมันตีเอาไปอุ้ยไปโดน ไปไหนครับเฮ้ยมาเล่นกับน้องเร็ว มาเล่นกับน้องก่อน ขอโมโหใส่ทีนึงน้องโมโมเฮดบัต โอเค ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าหยุดเราปี อ๋อน่าจะแตก เฮ้ยยัง บีม อ้าวโอเคได้ล่างนี้ก็ยังดี ไปไหนมาเล่นกับน้องเร็ว อ่ะปล่อยไปปล่อยไปเราอยู่ข้างล่างมันก็จะโดดงี้ไปเรื่อยๆตบตบอุ้ย ตบตบไปเรื่อยๆน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ยได้อยู่แอก เราโอโมมาแค่ได้แค่นี้ไปงั้นเราก็ไทเกอร์วูฟต่อ ฮึบโดนซ้ำไม่โดน ต่อ เด้ง แปะแปะ ต่อย บีมเรียบร้อยอุ้ยไม่ตาย สงสัย damage เบาไปเพราะเราเพิ่งยังไม่ได้ทำให้มันล้มนะ อุ้ยแย่ละ เปิดโลกก่อน เปิดโลกกันตาย ทุ่มแม่งเรียบร้อย ดูเหมือนมันเป็นในๆเนี่ยว่าเรายังไม่ได้ทำหุ่นอะไร อีกจัดอีกจัดอีกจัด ทุ่ม อะไร ทุ่มมึงแพ้ไอ้เว้ยถ้าโลมึงแพ้ถ้าทุ่มมวยกูรู้ ลุบเข้ามานั่นแหละไอ้เหี้ยแม่งโดนเฮ้ย ไม่เป็นไร รอฮะ ทูเสือพี่เสือโคร่งเสือโคร่ง มา มึงจะโดดไปไหนก็เรื่องของมึงไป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 ตามสบายตามสบายกูก็เล่นได้ทั้งวันครับไม่ต้องห่วง โอ้โดนมีไอ้นี่วะฟาทุม เอ้า <laughs> บาย นี่แน่ ก็นั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> อย่างน้อยถึงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราอาจจะตีคน หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เป็นตาที่ดี สำหรับ1-1นะ 2-2ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าไง อย่างนี้เขารู้แล้วสิว่าเราจะทำหุ่นตัวอะไรต่อไปอ่ะขนาดนี้แหละ
我々の勝利です。
แต่ก็นะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะรีบ ทำทุกตัวตามที่ทุกคนส่งมาจะได้ไม่มีการแบบว่าลำเอียงหรือว่าค้างคาอะไรกันโอเคเดี๋ยวรอบนี้ไปเลย2-2กันต่อ โอเคครับคราวนี้เรามา2-2ส่งท้ายกันเช่นเคยบทเดิมไม่ต้องลังเลอ้าวเฮียเจอบอทแบบไม่ต้องลังเลด้วย
準備完了。
แม่ง <laughs> คิดซะว่าเจอบอทส่งท้ายคลิปเช่นเคยระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมรวบรับเรื่องคุยแล้วกันก็ตอนนี้แซล็อกอาร์มาดิโล EW กับอากายดาริวก็เข้าเกมมาแล้วนะครับณตอนนี้หวังว่าหลังจากที่เราเปลี่ยน pattern ในการทำคลิปก็อาจจะทำหุ่นได้ถี่ขึ้นสบายมากขึ้นนะครับจริงๆก็สาเหตุหลักๆเลยกูขอสารภาพตรงนี้คือมันหาคนนานอ่ะแล้วถ้าเกิดสุดท้ายแม่งต้องก็เจอบอทหรือไม่ก็เจอคนแต่ว่าเป็นพวกปีศาจที่แบบว่าแม่งยิงนัดเดียวไปสวรรค์แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาทดสอบอาวุธก็พอเนาะถ้าอยากแบบ PVP กับคนไว้ค่อยไปลงกับ ID ผมดีกว่า อดทนหน่อยนานๆที
あなたの力、信じてるわ。
ก็ไม่ใช่ว่า ID ผมจะไม่มีของนะตอนนี้นะแต่ของที่เด็ดที่เราอยากได้มันยังไม่มาไง พูดกับกัปตันอเมริกาก็ต้องรู้จักอดทน มาเลยบีมเอาจะยิงใส่อีกตัว ไม่เอา ยิงโอ้โหฮุกใส่อย่างนี้ เอาคืนตบแม่ง ไปไหนก็ไปไป บักเฮ้ยบีมนั่นแหละ ไปไถ เราไถใส่กระบอกมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่อ่ะอยากไถใส่คนมากกว่าไม่เป็นไรเราไถใส่คนเอ้ยไม่เอาเซตไอ้เลจีผู้ผิด อันนี้มาอีกตัวหนึ่งไอ้เล่าปี ระเบิด เพิ่งไปดูเพิ่งรู้สึกว่าน่าจะปลดขั้นแล้วบางไอ้ที่เป็นปล่อยลูกกับระเบิดเนี่ย เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีฮะ ตบหน่อยครับเอา ตบหมีตบหมีปับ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 มงแตก เยี่ยวใส่ <laughs> ท่ามันเหมือนแบบ เหมือนตอนเราเข้าห้องน้ำอะแล้วก็ทำท่าแขนแบบมาชิงก้าแต่ปล่อยออกมาเป็นเยี่ยว นี่อุ้ยโอ้โหกันสวยครับโจโฉ ฮุกแม่งเอาฮุกไม่ติด น่าจะเอาไอ้ท่าฮุกมาอยู่เป็นท่าฟันหลังมากกว่า เอามายิงแล้วแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่เฮ้ยหมีเฮ้ยนี่มันรวมตัวน่ารักประจำภาคบิวนี่หว่า แต่ขอโทษนะ แบกไก่กับคาปูโมโม่เนี่ยแม่งคนละเรื่องกันเลย ไออีกอันหนึ่งอ่ะน่ารักแต่มีแต่อันเนี้ยน่ารักแต่เป็นคนเกลียด ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหลังๆ หุ่นหน้าตาแบบว่า <laughs> บองเตอร์อย่างนี้ส่วนใหญ่หลังๆเริ่มเก่งกันแบบงงฮะ
我々の勝利です。
งี้ถ้ามันไม่เอาพวกซูเปอร์ฟูมินะมานี่มันจะไม่โคตรเก่งเลยอ่ะมันแบบ super limited <laughs> ประจำเกมเนี้ย <laughs> ว่าไปนั่นโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปหน้าเกมเพื่อไปการปิดท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับตัวโมโมคาปูจากภาค Gundam Build Divers หุ่นที่เคยแจกในอีเวนท์ที่ผ่านมาเมื่อนานมาแล้วแต่ด้วยสรรพคุณของมันที่มากกว่าความน่ารักของตัวหุ่นก็คือความจังไรของท่าแต่ละท่าที่มันมีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลายๆตัวที่ตอนแรกคนเกลียดเยอะมากแต่ปัจจุบันก็หลายๆคนก็พอที่จะสู้กับมันแล้วก็รับมือกันไหวได้ได้รับการ nerf ไปหลายรอบด้วยแต่ปัจจุบันก็ยังมีคนเอามาเล่นกันอยู่ไม่รู้ว่าเพราะจิตใจอันเลวทรามหรือว่าหลงใหลในตัวน้องโมโมหรือเปล่านะครับสำหรับหุ่นตัวต่อไปก็เอาหุ่นภาคเดียวกันนั่นแหละก็เล่นไปบ่อยแล้วนี่ไหนๆก็แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นนักตบบอทโดยสมบูรณ์ละเดี๋ยวเราจะได้ขยันทำคลิปหุ่นต่อมาเรื่อยๆด้วยนะครับโอเคครับก็ใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นอะไรก็สามารถส่งหรือว่า request กันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ